สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ พี เอฟ Level ไฟว์ Channel กับเกม Etheria Restart กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำสิบตัวละครนะครับที่มือใหม่ควรมีเราก็ปั้นเอาไว้นะครับผมเนื่องจากตัวละครที่เราจะแนะนำตรงนี้เนี่ยใช้งานได้หลากหลายคอนเทนต์ในการฟาร์มนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเติบโตขึ้นได้มากๆและยังนำไปปั้นตัวละครตัวอื่นๆได้ต่อในอนาคตนะครับหลักๆนะครับในส่วนข้อมูลอ้างอิงตรงนี้เนี่ยหลักๆเลยนะครับผมหนึ่งเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ใช้งานตัวละครเหล่านี้นะครับผมบ่อยครั้งแล้วก็เป็นจำนวนมากแล้วก็ใช้งานหลายคอนเทนต์นะครับกับผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยก็ใช้งานตัวละครเหล่านี้ด้วยเช่นกันนะครับจะมีตัวละครอะไรกันบ้างถ้าหากพร้อมรับชมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับ UGPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่ต้องเปิดมือถือไม่มีเวลาปล่อยบอทหรออยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่าหรือกลัวเปลืองเน็ตไหมขอแนะนำโปรแกรม UGPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้แม้ปิดมือถือปิดคอมปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตามสามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ประหยัดอินเทอร์เน็ตแบตเตอรี่แล้วก็ค่าไฟหมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้นแต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้นผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้นสามารถปล่อยเกมหนักๆได้หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่าแต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียวสามารถดาวน์โหลด UGPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level ไฟว์ เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรกหรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำเจ้น้ำการค้าเลย ราคาสุดคุ้ม เติมง่าย สะดวก ปลอดภัย แอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกม ไม่ต้องกลัว ไอ ดี โตช้าอีกต่อไป เพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ไอ ดี ไม่ยอมเติบโตสักที ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ
มากันที่ตัวละครตัวแรกกันก่อนเลยละกันนะครับผมลินลี่นะครับตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ สาย support นะครับที่จะทำให้ตัว damage หลักของทีมเราเนี่ยเล่นได้ดีมากนะครับเนื่องจากว่าจะมี skill ที่ช่วยดึงเกจให้กับ damage หลักของทีมเราแถมยังมี skill ที่ช่วยรี cooldown skill ให้กับตัวละครอีก buff crit damage ได้นะครับและยังเพิ่ม speed ให้กับทีมเราเนี่ยได้อีกด้วยนะครับคอนเทนต์ที่ใช้งานเนี่ยก็ใช้งานได้หลากหลายคอนเทนต์เลยตั้งแต่การฟาร์ม rune ไม่ว่าจะเป็นเทอร์มาตอนโดกิโดกิออโรรานะครับแล้วก็ dungeon การฟาร์มสัตว์เลี้ยงแทบจะทุกตัวเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับยังเก่งในคอนเทนต์ พี วี พี ในทีม speed มากๆอีกด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งเนี่ยถ้าหากเราเนี่ยต้องการให้ damage หลักของเราเล่นได้ดีมากๆเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวแรกๆนะครับผมที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดหากันนะครับ ถัดมาตัวที่สองนะครับผมตัวยอดนิยมนะครับที่มือใหม่ควรจะปั้นเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากหนึ่งนะครับผมตัวละครหาง่ายนะครับตัวละคร Diting เป็นเพียงแค่ระดับ เอส อาร์ เท่านั้นนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัว damage เป้าเดี่ยวที่แรงมากๆนะครับแล้วก็แรงเทียบเท่ากับพวกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ หลายๆตัวเลยนะครับผมมีทั้ง damage เป้าเดี่ยวที่รุนแรงมากนะครับเกมกับบอสเกือบทุกตัวนะครับที่เป็นเป้าเดี่ยวมีที่ฟาร์มหลายที่เลยนะครับที่ผมยังใช้ Diting อยู่แต่จะมีเพียงแค่ดันโดกิโดกิเท่านั้นที่จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับอีกทั้งในส่วนของ พี วี พี เนี่ยก็ยังสามารถใช้ในโซนของ Guild War นะครับในการเจาะทีมที่มันมีความถึกได้นะครับหรือว่าทีมที่ตั้ง damage เพียงแค่ตัวเดียวเนี่ยถ้าหากเราสามารถได้ซัด damage เขาก่อนเนี่ยก็มีโอกาสชนะสูงได้อีกด้วยแต่ใน Arena นะครับสำหรับ อาร์ ที เอ เนี่ยก็อาจจะมีผู้เล่นจำนวนน้อยมากที่จะเลือกตัวละครนี้นะครับผมเพราะยังมีตัวละครตัวอื่นที่ค่อนข้างเก่งกว่าเนื่องจากตัวละครค่อนข้างบอบบางนะครับถ้าหากปิด damage อีกฝ่ายก่อนไม่ได้ก็จะมีโอกาสแพ้สูงเป็นตัวละครที่ปั้นง่ายมากๆ skill up เต็มได้สบายๆเนื่องจากเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ เท่านั้นจึงเหมาะมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ต้องการตัว damage ในการฟาร์มสักตัวหนึ่งในตอนเริ่มต้นนะครับผม ต่อมาตัวละครตัวที่สามนะครับ Liliam นะครับเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ใช้งานเหมือนกับ Diting เลยนะครับแต่ก็จะมีความสามารถอย่างอื่นที่มากกว่านะครับในส่วนของการฟาร์มนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเลียมหรือ Diting เนี่ย damage ก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากนะครับจะมีโดกิโดกิเช่นกันที่จะไม่สามารถฟาร์มได้นะครับในส่วนของคอนเทนต์ พี วี พี เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างโดดเด่นกว่า Diting เยอะมากไม่ว่าจะมี skill สามที่รุนแรงมี skill สองที่สามารถ stun อีกฝ่ายได้มี skill ดูดเลือดที่เอาไว้ฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองได้นะครับผมและยังสามารถจัดการทีมแท้งฝ่ายตรงข้ามได้ค่อนข้างดีจาก skill ตัดเลือดของเขาอีกด้วยนะครับยิ่งถ้าหากว่าเจอทีมที่บอบบางเนี่ยบอกเลยว่า Liliam เนี่ยสามารถเก็บศัตรูเนี่ยได้ง่ายมากๆเลยนะครับเป็นอีกตัวละครตัวหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวละครแสงมืดที่เป็นตัวค่อนข้างเก่งนะครับแต่ก็ต้องแลกมากับการอัพเจนลี่ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยเช่นกันนะครับ ถัดมานะครับตัวละครตัวที่สี่นะครับผมตัวละครสาย debuff ที่น่าจะดีที่สุดในเกมแล้วเนาะในความสามารถหลักนะครับผมที่จะมี debuff ทั้งสามประเภทไม่ว่าจะเป็นเกราะแตกลด speed ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยโดน damage แรงขึ้นแล้วก็ตีเบาลงนะครับแถมยังมีความสามารถในการลดเกรดของอีกฝ่ายได้ดีอีกด้วยนะครับและเป็นตัวละครที่เหมาะมากๆสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นที่จะนำมาในการฟาร์มคอนเทนต์ต่างๆนะครับเพราะว่าไปหลายที่เนาะมีเพียงแค่ออโรราเท่านั้นที่อาจจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับรวมถึงในคอนเทนต์ พี วี พี เองนะครับก็ยังมีคนหยิบมาใช้งานมากมายด้วยเช่นกันนะครับผมแถมยังเป็นตัวละครที่ไม่ต้องอัพ skill ตัวละครก็ได้เนาะคือใช้ skill level หนึ่งเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีแล้วสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ต่อมาตัวที่ห้านะครับผมตัวละครแจกฟรีอย่างตัวของ Lingluo นะครับทุกคนเนี่ยจะได้รับตัวละครตัวนี้ในการล็อกอินครบเจ็ดวันนะครับผมเป็นหนึ่งในตัวละครสาย heal ที่ heal แรงที่สุดละภายในเกมนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้หลากหลายคอนเทนต์เช่นกันนะครับทั้งคอนเทนต์ในการฟาร์ม rune นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของออโรราเลยนะครับผมการฟาร์มสัตว์เลี้ยงนะครับอย่างตัวของเรนโกคุเอ่ยก็ยังสามารถใช้งานได้ด้วยเช่นกันและมีการใช้งานในคอนเทนต์ พี วี พี ที่หลากหลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Guild War Arena อาร์ ที เอ นะครับยิ่งเป็นทีมถึกเนี่ยนะครับผมหยิบกันมาใช้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับเพราะมี skill ที่สามารถ heal ได้อย่างรุนแรงและมี skill ที่กัน ซี ซี ให้กับทีมเอาไว้แก้ทางพวกทีม speed ที่เอามาเปิด debuff ในช่วงนี้ได้อีกด้วยนะครับอีกอย่างเป็นตัวละครที่ใช้แต้ม skill ในการอัพค่อนข้างน้อยมากเพราะว่าอัพเพียงแค่ skill หนึ่งให้เต็มก็สามารถใช้งานได้ยาวๆแล้วสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ต่อมาตัวละครตัวที่หกนะครับผมตัวละครของ Fuqiu นะครับเป็นหนึ่งในตัวละครสายสนับสนุนเช่นกันที่มีความสามารถในการ buff speed ให้กับทีมเพิ่มโล่ให้กับทีมแล้วก็ heal กับทีมเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมอาจจะยัง heal ได้ไม่ดีเท่า Lingluo นะครับแต่เขายังมีความสามารถอื่นๆที่ยังดึง speed ของเกจในทีมของเราเนี่ยขึ้นมาอย่างต่อเนื่องได้ดีมากๆอีกด้วยนะครับเป็นตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานในการฟาร์มคอนเทนต์ได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเทอร์มาตอนโดกิโดกินะครับผมรวมถึงการฟาร์มสัตว์เลี้ยงอย่างตัวของชารอนด้วยก็เช่นกันนะครับแถมยังมีการนำไปใช้งานในคอนเทนต์ พี วี พี เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอีกด้วยนะครับเพราะว่าทำให้ทีมของเราเนี่ยตายยากมากๆและสามารถดึงเกจของทีมให้เข้า turn เนี่ยได้เร็วมากๆด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาตัวละครตัวที่เจ็ดนะครับผมตัวละครของ Freya นะครับตัวละคร Freya เนี่ยในปัจจุบันนะครับผมยังเป็นตัวละครที่สามารถใช้งานในการฟาร์มได้ดีนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเป็นตัวละครสนับสนุนที่มี buff ในการ boost พลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันให้กับทีมเนี่ยได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับและยังมี passive เพิ่มเติมนะครับผมที่ทุกครั้งที่เขาเนี่ยทำการแจก buff ให้ทีมจะทำการเร่ง speed ให้กับทีมของเราเพิ่มขึ้นมาและถ้าหากอีกฝ่ายเนี่ยทำการโดน debuff นะครับผมก็จะลดเกรดของอีกฝ่ายเนี่ยลงได้เยอะด้วยเช่นกันนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถฟาร์มได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของเทอร์มาตอนโดกิโดกินะครับผมหรือว่าการฟาร์มสัตว์เลี้ยงอื่นๆก็ยังคงพอใช้งานได้อยู่บ้างนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมหลายคนเนี่ยนำมาใช้งานในคอนเทนต์ พี วี พี เยอะมากจาก passive ในการดึงเกจแล้วก็ลดเกจของอีกฝ่ายนะครับซึ่งทีม speed เนี่ยมักจะหยิบมากันบ่อยๆและในบางครั้งบางคนเองเนี่ยก็ยังนำไปบิวเป็นสาย damage นะครับผมเพื่อนำมาเปิดในช่วงต้นเกมนะครับผมให้เลือดอีกฝ่ายลดให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ ถัดมานะครับผมตัวละครตัวที่แปดนะฮะ Ninfoniel นะครับผมเป็นตัวละครสาย support ที่มีการ boost damage สูงที่สุดแล้วนะครับผมในปัจจุบันนะครับซึ่งสามารถ boost damage ได้สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวทำให้การฟาร์มต่างๆนะครับผมที่หลายๆคนเนี่ยต้องการเน้นจบบอสไวๆหรือต้องการทำ speedrun นะครับไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม rune หรือการฟาร์มสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับถูกนำมาใช้เยอะมากในช่วงนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่สามารถทำการสร้างโล่รับความเสียหายให้กับเพื่อนร่วมทีมได้และยังมีการป้องกันสถานะผิดปกติให้กับทีมได้ดีอีกด้วยนะครับถึงแม้ว่าความสามารถในการ heal ให้กับทีมเนี่ยอาจจะไม่ดีมากเท่าไหร่นะครับผมและยังถูกนำไปใช้งานในการเล่น พี วี พี ในหลากหลายทีมอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมศาสตร์นะครับ boost damage แล้วก็กวาดทีเดียวหรือว่าทีมที่เล่นเป็นสายถึกหน่อยนะครับแต่ว่าต้องการ damage เนาะแล้วก็ยังมีความสามารถในการกันสถานะทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ยังคงถูกหยิบค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผมสำหรับตัวของ Ninfoniel เนาะ ถัดมาตัวละครตัวที่เก้านะครับตัวละครของ Dinah นะครับเป็นตัวละครที่เป็นสาย debuff นะครับผมในช่วงต้นเกมสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวของ Kloss นะครับเพราะว่าหนึ่งเป็นตัวละครที่ค่อนข้างหาง่ายมากๆนะครับเนื่องจากเป็น เอส อาร์ เนาะสองนะครับผมเป็นตัวละครที่แจก debuff และทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น debuff เกราะแตก debuff ทำให้ตัวละครเนี่ยโดน damage แรงขึ้นนะครับยังสามารถลดเกรดของฝ่ายตรงข้ามได้ดีอีกด้วยนะครับแล้วก็ยังมีการใช้งานได้หลากหลายคอนเทนต์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเทอร์มาตอนออโรราตัวของนิโคนาน่านะครับผมก็สามารถใช้งานในการฟาร์มในช่วงต้นเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นตัวละครที่อัพ skill ไม่เยอะก็สามารถใช้งานได้ถึงแม้ต่อให้เราเนี่ยต้องอัพทุก skill นะครับเนื่องจากเป็นตัวละครเกรด เอส อาร์ เท่านั้นนะครับทำให้มือใหม่เนี่ยสามารถอัพ skill ได้เต็มตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับผมก็เลยเป็นตัวหนึ่งถ้าหากใครที่ยังไม่มี Kloss เนี่ยก็สามารถหยิบตัวนี้มาได้และยังสามารถใช้แทน Kloss ในบางคอนเทนต์ได้อีกด้วยนะครับผม สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวละครนะครับผมของเยลินะครับจริงๆแล้วเนี่ยเยลิถึงแม้ว่าจะถูกหยิบมาพูดในตัวสุดท้ายนะครับของคลิปคลิปนี้แต่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับและเป็นตัวที่ใช้งานได้หลากหลายคอนเทนต์ที่สุดแล้วนะครับในปัจจุบันแต่ที่ถูกหยิบมาพูดเป็นตัวสุดท้ายเนี่ยก็เพราะว่าในเงื่อนไขต่างๆที่ต้องทำให้ตัวละครตัวนี้เก่งค่อนข้างที่จะเยอะมากตั้งแต่การหาตัวละครตัวนี้มันหาค่อนข้างยากนะครับหากใครเปิดไม่ทันในช่วง rate up การันตีตู้แสงมืดก็ต้องสุ่มออกจากหลังตู้นะครับผมนั่นก็คือส่วนแรกต่อมาส่วนที่สองนะครับตัวของเยลี่เนี่ยจำเป็นต้องอัพ skill ทุกๆ skill ให้เต็มถึงจะสามารถใช้งานได้ดีที่สุดนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้ต้องอัพทุก skill จริงๆนะครับและถ้าหากว่าเราทำทั้งสองเงื่อนไขนี้เนี่ยได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ไหนก็ตามนะครับเยลี่เนี่ยสามารถไปได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม rune นะครับผมตั้งแต่เทอร์มาตอนโดกิโดกิออโรรานะครับหรือว่าการฟาร์มเชลนะครับตั้งแต่นิโคนาน่าไปจนถึงเรนโกคุเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับแถมในการเล่น พี วี พี เนี่ยก็ถูกหยิบมาเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่ามี skill หมู่ที่ค่อนข้างรุนแรง มี skill ลดเกราะในตัวเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งตัว debuff อย่างตัวลดเกราะตัวอื่นๆ อีกด้วยนะครับ ยิงเป้าหมู่ก็แรงนะครับ ยิงเป้าเดี่ยวก็แรง แถมยิงได้หลายครั้งด้วยนะครับ ยิ่งดวงดียิงติด ห้า ครั้งเนี่ยบอกเลยว่าบางครั้งเนี่ยบอสเนี่ยโดนแค่ไม่กี่ทีก็คือหายไปแล้วนะครับ ตัวละครสายแท้งเนี่ยบางครั้งก็ยืนไม่อยู่ด้วยซ้ำนะครับ เมื่อเจอตัวละครตัวนี้เนาะ ซึ่งเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีเงื่อนไขเยอะมากในการปั้นนะครับ แต่ถ้าปั้นมาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเก่งมากๆด้วยเช่นกันกับตัวของตัวละครเยลินะครับผมตัวนี้นั่นเองเนาะ จริงๆแล้วนอกจาก สิบ ตัวละครที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ก็ยังมีตัวละครอื่นๆนะครับผมที่อาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับ แต่ตัวละครส่วนใหญ่นั้นค่อนข้างเล่นเฉพาะทาง และใช้แต้มการอัพ skill ที่ค่อนข้างเยอะนะครับผม และเก่งแค่บางคอนเทนต์เท่านั้น จึงไม่ได้หยิบมาพูดถึงใน สิบ อันดับตัวละครนี้สำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน